น้อง <laughs> ไอมาก่อนและจ้ะพี่น้อง โอ้ย อ้ายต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 าย ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆของสวีเดนเนาะจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> มาอีกแล้วจ้ะกับเสียงเจียวแจ้วพี่น้องจ้า เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะไอ้เล็กเปิดไอ้ไฟก่อนจักหน่อยจ้ะ หน้า หน้าดำๆเดี๋ยวสีดำตื้มมันนะจ้ะพี่น้องแห้งหน้าดำย่านพี่น้องบ่เห็นหน้า <laughs> หน้าคุยให้จ้ะ มาทักทายพี่ๆน้องๆเฮาจ้ะเช้าๆของสวีเดนเนาะจ้ะพี่น้อง ไอ อากาศข้างนอกก็เป็นมืดครึ้ม แต่ขาวจุนพูนล่ะพี่น้องขาวงามๆจ้ะ ขาวงามๆจ้ะก็เลยเดี๋ยว <coughs> ตอนเช้าๆพี่น้องตอนเช้าๆก็คือ สิแบบว่าอันนี้จักหน่อยจ้ะ ทั้งอากาศมันอากาศมันไอเริ่มหนาวแล้วมันก็เลยกลายเป็น อ่ามีจักหน่อยจ้ะมีมีมีเสมหะ เสมหะจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ก็เอากาแฟ <laughs> เอากาแฟรองคอพี่น้องพ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานละจ้ะ พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานแล้วเตรียมแล้วเตรียมยาไว้ให้เตรียมไอ้นั่นอันนี้ไว้ให้พี่น้อง ไอ้เล็กมาทักทายโอ้ยจักเป็นหยังพี่น้องเอ้ยปวดขาจ้ะขาบวมตึงขึ้นแม้จ้ะพี่น้องอยู่ซื่อๆกับบวมขึ้นแม้จ้ะ เล็กก็บ่รู้ว่ามันเป็นอิหยังสาเหตุมันย่านเฮาสำบายหลายจ้ะย่านเฮาสำบายกับย่านเฮาได้เงินหลาย ไอ้มีหมู่พ่อใหญ่แล้วบอกให้ไปไอ้ทำความสะอาดให้พี่น้องทำความสะอาดบ้านให้เราก็ไปบ่ได้จ้ะย้อนย้อนปวดขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวฉันไอ้หายจากปวดขาก่อนฉันสิไปดอกว่าซั่น <laughs> จ้าพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยอ่าเล็กสิพาไปเบิ่งข้างนอกจ้าพี่น้องเดี๋ยวสิพาไป อ่า จังไดล่ะสิพาไปเฮ็ดอีหยังก๊อกๆแก๊กๆจักหน่อยแต่แต่พ่อใหญ่เลาก็บอกว่าเธออย่าฟ้าวเฮ็ดหยังเด้อว่าซั่น แต่ก็สิหอบสังขารไปจักหน่อยแต่ว่ามันถามว่ามันย่างได้บ่พี่น้อง เดี๋ยวเล็กสิเอาไอ้นี่บ่ได้เอามาอ้างดอกพี่น้อง ใส่อันนี้ละจ้าพี่น้องมันมันมันงอขาบ่ได้จ้าพี่น้องมันงอขาบ่ได้ละบาดนี้ คือแบบว่าเหยียดเหยียดตึงอย่างเดียวละบาดนี้เวลามันปวดมันปวดขึ้นมาพี่พี่น้อง ปวดขึ้นมาไอ้ไอ้ไอ้นี่มาทางหลังเฮาพี่แต่ฝั่งนี้ได้อยู่เด้พี่น้องฝั่งนี้งอได้อยู่แต่ฝั่งนี้งอบ่ได้จ้ะ กับหนึ่งถ้าสมมุติเฮายืนยืนดนๆยืนดนๆแล้วมันคือคือมันสิอ่าไขข้ออักเสบหรือใดนี่ล่ะพี่น้อง นี่ละเฒ่ามาแล้วจ้ะพี่น้องเฒ่ามาแล้วมันก็เป็นจั่งซั้นจ้ะพี่น้องเป็นไปทั่วทีปจ้ะเป็นไปทั่วทีปแล้วบาดนี้พ่อใหญ่เลาก็เลยซื้อไอ้ อ่าอิหยังเกาะเขาเอิ้นว่าวิตามิน จ้าแล้วก็แคลเซียมแคลเซียมมาให้กินรู้อยู่ว่าไขข้อเมียบ่ดีแล้ว <laughs> เฒ่ามาแล้วเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ จ้าจั่งใดก็พากันดูแลสุขภาพเด้อจ้าพี่ๆน้องๆเฮาจ้า อากาศไอ้ในเมืองไทยเฮาก็ร้อนๆหนาวๆฝนตกแหน่จ้าเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงอยู่ทางยุโรปเฮานี่ก็ อ่า หิมะมาแล้วความหนาวเหน็บหนาวกำลังเข้ามาจ้าพากันดูแลสุขภาพเด้อจ้าพี่น้อง จ้าเล็กก็เป็นผีเข้าผีออกเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายจ้า ถ้ามันเฒ่ามาแล้วมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องเฒ่าอายุเฮาหลายมาแล้วมันก็ มีแต่แนวเป็นล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> มีแต่แนวเป็นจั่งว่าไอ้เล็กโทรไปหาแม่ แม่เอ้ยจักจักหนูเป็นหยังว่าซั่นไอ้ขาบวมเบิดทั้งสองฝั่งขาบวมเบิดทั้งสองฝั่งเลาก็ว่าเอ้าเป็นหยังล่ะลูกว่าซั่นจักแม่ ไอ้มื้อแรกพี่น้อง <coughs> มื้อแรกโทษเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อแรกไอ้ที่ว่ามันอ่าสาเหตุมันสิปวดเล็กเลิกจากไอ้เฮ็ดงานแล้วเซาเฮ็ดงานแล้วจ้ะได้มื้อหนึ่งนั่นล่ะพี่น้อง มันมันปูมขึ้นแหมพี่น้องสองฝั่งข้างข้างไอ้หัวเข่าเฮานี่จ้ะพี่น้อง ปูมเล็กก็บ่รู้ว่าสาเหตุมันมาจากใดจ้ะ มันปูมขึ้นคือจั่งหน่วยบักส้มแหมพี่น้องหน่วยบักส้มอายุมามาไอ้เวลาเล็กงอเข่านี่เป็นปูมขึ้นจ้ะ ฟ้าวถ่ายรูปไปให้พ่อใหญ่เบิ่งบาดนี้ หลังจากนั้นยืนยืนดนก็บ่ได้พี่น้องยืนดนแล้วมันปวดจ้ะปวดแล้วแบบเป็นขาสั่นแดดๆๆๆ <laughs> จ้ะโอ้ยเป็น <laughs> บ่อึดแต่แนวเป็นจ้ะพี่น้อง อืมโอ้ยเว้า เว้าเดี๋ยวเล็กสิไอ้พาเดี๋ยวเล็กสิพาไป อืม พาไปเบิ่งทางนอกจ้ะหิมะเดี๋ยวไปใส่เดี๋ยวไปใส่กางเกงขายาวเสื้อแขนยาวก่อนพี่น้องเพราะว่ามันมันเย็นมันเย็นหลาย จ้ะ เวลายืนนะพี่น้องต้องต้องคอยจ้ะต้องคอย <laughs> พี่น้องรู้จักบ่สี่ขาจ้ะยันสี่ขาถ้าถ้านั่งนำพื้นนี่พี่น้อง <laughs> เคยเห็นผู้เฒ่าว่าเวลาผู้เฒ่าลุกขึ้นนะจ้ะเพิ่นสิเอามือค้ำก่อนจ้ะเอามือค้ำพื้นก่อนแล้วเอาดาก เอาดากโด่งขึ้นก่อนนะพี่น้องบ่ต่างกันเลยจ้ะกับผู้เฒ่าบ้านเฮาจ้ะ ต้องเอาขึ้นแต่ว่าเล็กตอนนี้นั่งนำพื้นพื้นเรียบบ่ได้เลยต้องนั่งนั่งจั่งซี้ เอาขาหย่อนจ้ะพี่น้องถ้านั่งนำพื้นนี่ลุกบ่ได้แน่นอนจ้ะพี่น้องถ้าบ่มีไม้กันเท้า <laughs> จ้ะ โอเคจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเล็กไปเตรียมตัวเดี๋ยวพาออกไป อ่าเบิ่งทางนอกถามว่างามบ่งามพี่น้องหนาว <laughs> งามแบบเหน็บหนาวจ้ะพี่น้องโอเคค่ะเดี๋ยวมาจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเล็กมาพาไปเบิ่งทางนอกเนาะ เย็นแล้วเย็นแล้วจ้ะพี่น้องพากันดูแลสุขภาพเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวจักหน่อยนี่สิสูงส่ำพี้ล่ะจ้ะพี่น้องสูง สิบ่สิบ่ส่ำนี้สูงขึ้นเลยจ้ะแล้วก็สิมีรถรถมาเก็บนะจ้ะพี่น้อง จ้าโอเคจ้าพี่น้องไอ้มื้อนี้เล็กก็สิเฮ็ดไอ้เฮ็ดคลิปออกมาสั้นๆเนาะจ้ะพี่น้องให้ให้พี่น้องได้เบิ่งว่า อ่าการเป็นอยู่ของของคนอ่าต่างประเทศจั่งซี้ <laughs> คือจั่งเล็กนี่ล่ะจ้ะตอนนี้สวีเดนนี่หิมะเริ่มสิมาอีหลีแล้วจ้ะแต่ว่าเว้าถึงปกติทุกปีก็สิ ทุกปีก็สิสิหลายหลายกว่านี้นะจ้ะพี่น้องมีปีนี้ปีนี้เข้าคริสต์มาสนี่รู้สึกว่า ยังบ่หลายจ้ะพี่น้อง ปกติคริสต์มาสนี่สูงสูงกว่านี้นะจ๊ะพี่น้อง จ้าโอเคจ้ะพี่น้องจั่งใดก็ อ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เล็กแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้าช่วยเป็นกำลังใจให้เล็กแหน่จ้ะโอเคพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเล็กสิ มีมื้อรุนมีอิหยังเดี๋ยวเล็กสิ พามาเบิ่งหิมะมันสิลงหลายกว่านี้บ่เนาะพี่น้องจ้าโอเคคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าหนาวแล้วจ้ะกับปวดยืนโดนหลายปวดขาจ้ะพี่น้องบ๊ายบายจ้ะ